มา แบน มา <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินลาบงัวเขียว ลาบงัวเขียวตอนบ่ายๆ บ่ายค่อยๆ พี่น้องเอ้ย ปลูกมันบ่แล้ว หิวข้าวแฮง ฮะ
ตอนแลงๆ
เออ ตอนแลงๆ นี่แหละ มา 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 พี่น้อง ใส่ได้หนังอันต้มพร้อมนี่ ภาพยนตร์ต้ม ตีนงัวบ่คือหยัง ตีนเหลือแต่พุ้นแหละ <laughs> กับลาบงัวเขียวพี่น้องเอ้ย นี่ผักแกล้ม ผักบุ้งนี่ ผักบุ้ง ผักเขีย ผักกระเฉด นี่แม่นสาวานแล้วแกะในบักกะทินพร้อมพี่น้องเอ้ย ใส่กับลาบงัวเขียว โรยหน้า นี่ เป็นไดพี่น้อง เข้าท่าปลาเรืออยู่บ่ ฮะ มันเฟือง มา มาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด คือเก่าคือเดิมมาแล้ว ของมัก นี่ ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ซักสิเข้าเส้นเลือดแล้วซุมื้อนี้ ซักสิเป็นหยิกแล้ว ฮะ
ตั้งท่าว่าอยากเข้า เอามา
หึ หูท่านอีก มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำบ่าวเหินเด้อ สาวานวาน บ่แม่นดอกกัน อยากเข้า อยากเหล้า <laughs> มาพี่น้อง มาลาบงัวเขียวครับพี่น้อย แซ่บฮอดพี่ดอก หิวข้าวแฮงพี่น้อง ต้มมันตีนงัว กึดๆ เลยนะ แซ่บมาก แซ่บมาก แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินเป็นตาแซ่บไหมฮะ
ทุเรียน สุก
เพื่อพี่เพื่อน้องเลย เพื่อเอฟซีทุกคน ซดเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด ซดปานนั้นต้มเด้นี่ ลาบงัวเขียว อื้อหือ พอเฮ็ดแนวพี่น้องบ่เคีย บ่าวเหินมากที่ละ มันจั่งหื้นดี เอาไหม เฮ้ย ครับ นอนอยู่คุมกระโดดขึ้นมากินนำ บักห่า คือว่า หัวหน้าเพิ่นนะ จวบฮะ <laughs> คาวบ่พี่น้อง งัวเขียวมันคาว <laughs> อย่าบวมกันนะ สาวหวานว่าบ่แม่นดักหิวข้าว หิวตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่คันเป็นอย่างนั้นฮอดบ่ายมาค่อยๆ นั่น อยู่สิพี่น้องมือ <laughs> กำเดียวรถไถก็บ่ได้ บ่มีฮอดแฮงเปลี่ยนล้อ ใส่เข้าไปแล้วนิ่งเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> เนี่ย
มือมันเป็นแปลก
ๆ แปลกๆ นี่
เอาหนวดสิออก
โกนหนวดเนาะ ผักบุ้งก็งามครับ เมาแล้วเหี่ยวใส่อยู่ทางหลังพี่น้อง <laughs> กินเหล้าพากันไปเหี่ยวใส่จนงามผักบุ้งอะ มาเก็บเอาไปผัดเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ พ่อเฒ่ามงคลน่ะผู้หนึ่งอะ เมาเลย ไอ้จักรกะแม่น เมื่อวันเกิดบ่าวเหิน มึงมาเอาเด้อเวียเด้อไก่มึงเด้อ กูปิ้งเด้อบัดนี้ ขันเบิดมื้อพี่น้อง ไก่ตัวสองกำปั้นนี่ ไก่แก่ หั่น เป็นอะไร นี่รู้ รับสมัครคนงานปลูกมัน 8 อัตรา สาวันแล้ว มีบักทุเรียนมาให้พูหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตบท้าย พันธุ์อัน พันธุ์เกาหลี บ่แม่นพันธุ์เกาหลีพี่น้อง พันธุ์อยู่ข้างเฮือนนี่แหละ <laughs> บักทุเรียนพูบักใหญ่เลย อ้าฮู้ นี่หมอนข้างพี่น้องเอ้ย แต่พันธุ์นี่มันในใหญ่แหน่หน่อยเด้ <laughs> ก็แซ่บพี่น้องกินกับข้าว บ่มีเงินซื้อทุเรียน นี่แหละพี่น้องเอ้ย สมมุติว่าเป็นทุเรียนนั่นก็ได้ ได้การ คือเก่า แซ่บฮอดพี่ดอก เอาคลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเห็นยกร่องมันแล้วสิไปตัด มันสิค่ำ ไว้พ้อกันคลิปหน้า ไผเข้าเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ไปปลูกมันให้มันแล้วก่อน